สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้จะมาพูดถึงรายละเอียดอัปเดตของวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับอัปเดตเนี่ยก็จริงๆมันมีอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะว่างทำคลิปก็เป็นวันนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อัปเดตอันแรกเลยนะครับ ก็คือตู้กาชา rerun นะครับสำหรับตู้กาชา rerun ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ก็คือดันเต้กระบอง 3 ท่อนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาของตู้เนี่ยอยู่ที่ 14 วันนะครับ แล้วก็ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรนะครับ นอกจากตู้กาชาสำหรับตู้กาชาของดันเต้เนี่ยต้องบอกว่า rerun ไวมากๆเลยนะครับ ผมไปดูคลิปวิเคราะห์ตู้ของดันเต้กระบองมาเนี่ยมันเพิ่งจะผ่านมาแค่ 1 เดือนเองนะครับ ถือว่า rerun โคตรไวเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นทีมไฟหรือว่าทีมสายฟ้านะครับ ตัวดันเต้กระบองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากดเหมือนกันนะครับทำให้ทีมไฟกับทีมสายฟ้าเนี่ย boost damage ได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่ามันมีความสามารถดียังไง ก็ไปดูที่คลิปวิเคราะห์ตู้กาชาดันเต้กระบอง3ท่อนได้เลยนะครับ เรื่องที่2นะครับก็จะเป็นกิจกรรมวันขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็จะเป็นรูปดาวตรงนี้นะครับ ขวาสุดนะครับ อันนี้ สำหรับกิจกรรมวันขอบคุณพระเจ้านะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น login ประจำวันนะครับ ซึ่งจะมีการ login ด้วยกันทั้งหมด 14 วันนะครับ นี่นะฮะก็จะได้ทั้ง ตั๋วกดตู้ตัวละคร แล้วก็มีเหรียญนี่นะฮะเหรียญที่เป็นรูปนกตรงนี้นะครับ ก็แจกไปรายวัน ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็นการเล่นคำอธิษฐานนะครับ ก็คือเราได้เหรียญนั้นมานั่นแหละ แล้วเราก็มากดคำขออธิษฐานตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้สุ่มของนะก็จะมีไก่แล้วก็มีฝั่งขวาเนี่ยก็จะสุ่มเอานะครับว่าได้อะไรนะครับ เนี่ย แต่อันซ้ายเนี่ยได้ไก่แน่ๆนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของคำอธิษฐานนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงเทศกาลเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นภารกิจนะครับว่า ภารกิจที่ตัวเกมให้มา ถ้าเราทำครบหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถรับของได้นะครับ ส่วนเขตต่อสู้ก็คือ channel ของเรานั่นเองนะครับ ก็รวมกันทุกคนใน channel นี้นะครับ channel ไหนคนเยอะก็ได้เปรียบไปนะครับ หัวข้อถัดมาคือแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะเหมือนอันอื่นๆนะครับ ก็ถ้าเราจะปลดล็อกอันที่2อันที่3ลูกนี้เนี่ยอันแรกเราก็ต้องแลกของไปก่อนนะครับ แล้วดูว่าเราจะแลกอะไรนะครับนะก็แลกไป แน่นอนว่าเหมือนเดิมครับ อันที่4นะครับ อันที่4อันนี้มาอีกแล้วนะครับ ชุด costume ระดับสุดยอดของ V น้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดใคร ยังไม่มีชุด costume ของ V ก็สามารถสะสม เจ้าไก่นะครับ แล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ จะบอกว่าชุด costume V เนี่ย ชุดนี้เนี่ย rerun บ่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่พลาดชุด V น้ำแข็งในครั้งนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามันก็มีมาให้แลกอีก อันสุดท้ายก็จะเป็นโปรโมชั่นของกิจกรรม วันขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็จะมีทั้งใช้เพชรซื้อหรือว่าใช้เงินจริงซื้อนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเพชร กับพวกโปรตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีจำนวนบอกอยู่นะครับ ก็จะมีเนี่ยจำกัดการซื้อคือ 0/1 ก็ซื้อได้ครั้งเดียวนะครับ 0/2 ซื้อได้2ครั้ง 0/5 ก็ซื้อได้5ครั้งนะครับ ประมาณนี้ อันที่3นะครับ ก็จะเป็น ที่เป็นรูปเพชรถุงเพชรอันนี้นะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ เหมือนเดิม สะสมเติมสะสมใช้นะครับ ก็คือสะสมการเติมเพชรนั่นเองนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 18,200 เพชรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ของรางวัลได้แค่ตั๋ว กดตู้ตัวละครแค่นี้นะครับ เรียงตามลำดับไป ถ้าเกิดเราอัพแรงของดันเต้กระบอง3ท่อนได้สูงนะครับ เราก็จะได้รางวัลเป็นเศษเจ้า กำปั้นไถ่บาปมานะครับ ส่วนอันถัดมาก็จะเป็นเติมเงินต่อเนื่องนะครับ เติมเงินต่อเนื่องก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เติมวันละ 379 บาทนะครับ แล้วก็จะได้เศษ ตัวดันเต้กระบอง3ท่อน 5 เศษต่อ1วันนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาให้ครบก็เติม 379 บาท 7 วันนะครับ ถ้าเกิดเติมเกินกว่านี้ก็ไม่ได้นะฮะได้แค่ วันละ 5 เศษนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นวงล้อลัคกี้นะครับ ที่เปลี่ยนอาวุธไปแล้วนะครับ จากดาบของนักสืบตำนานเนี่ยกลายเป็นกระบอง3ท่อนของดันเต้นะครับ แล้วก็ อันต่อมาเป็นกิจกรรมอันนี้นะครับ สังหารรวดเร็วนะครับ ซึ่งไออีเวนต์นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะอยู่ด้านนอกนะ ถ้าเกิดเราไม่เข้ามาดูไม่เข้ามาสังเกต เราก็ไม่รู้เลยว่ามันมีอีเวนต์นี้อยู่นะครับ อีเวนต์นี้ก็จับคู่กับคนอื่นนะครับ แล้ว แข่งกันฆ่ามอนให้เร็วที่สุดนะครับ แค่นั้นเลย ของรางวัลก็ตามที่เห็นในหน้าจออย่างนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว เล่นเจ้า กิจกรรมสังหารรวดเร็วสักหนึ่งตานะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้มาตั้งนานแล้วนะ ครั้งก่อนก็มีผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ เปลี่ยน โอเค ลุยนะครับ สำหรับโหมดนี้เนี่ยตัวละครมันเท่ากันนะครับแรงเนี่ย ตัวละครมันจะเป็นแรงแค่ S เดียวนะครับในโหมดนี้นะครับ
You shall die.
แค่นี้เลยนะฮะ โอ้ พอเราชนะแล้วก็กดรับของได้เลยนะครับ สำหรับกิจกรรมสังหารรวดเร็วก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน สำหรับรายละเอียดอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับแล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปอัปเดตรายละเอียดวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ